สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขทุกคนเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำกัน น้ำพริกผักต้มปลาทูนึ่งจ้าพี่น้องมื้อนี้กินจากจากปลาดุกกินปลาทูแล้วจ้านี่ข้าวคลุกข่อยข้าวคลุกพริกผงข้าวคลุกพริกผงแล้วก็ไข่หนึ่งหน่วยคลุกไปคลุกมาจ้าให้มันเข้ากัน แล้วก็เอามากินกับผักจ้าแล้วก็น้ำพริกอีมีน้ำพริกอีคือบ่มีน้ำพริกว่าติน้ำพริกถ้วยเก่าพี่น้อง กินบ่เบิดสามปีที่แล้วก็กินบ่เบิดจ้าพี่น้อง กินจังซี่แหละกินอยู่จังซี่แหละพี่น้อง อืมละเลงทีเดียวกินได้ทั้งทั้งเดือนเนี่ย <laughs> ละเลงทีเดียวกินได้ทั้งเดือนเด้อพี่น้องเด้อมาจวดจวดนำกันจ้าก็มีมันต้มจ้าแล้วก็มีปลาทูนึ่งแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มะเขือมะแข้งมะเขือพวงนะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าแล้วก็ข้าวคลุกไข่ข่อยข้าวคลุกไข่ไข่คลุกยังไงพี่น้องไข่ต้มบ่ค่อยตุกไข่ย่างมะตูมพี่น้องข่อยก็คลุกใส่ข้าวแล้วก็อันใส่พริกป่นแล้วก็มากินกับเออพริกเนี่ย กินกับผักเครื่องเคียงเนี่ยโอ้ยเข้ากันคือเป็นหยังนี่พี่น้อง เขาเข้าเข้ากันเป็นหยังมันมันมักมันถือกันนี่พี่น้องเอาไข่ใส่ในไข่ใส่ไปหน่วยนึงไข่ใส่กับข้าวนี่ไปหน่วยนึงมันเลิศอืมมันเลิศประเสริฐศรีมาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าจวดจวดผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าช่อง